สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวชุดสายไฟของรถรุ่น Honda Smile นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่า Honda Smile จะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ จะมีตัวสตาร์ทมือ แล้วก็ตัวสตาร์ทเท้านะครับผมดูยังไงว่าสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าละทีนี้ ชิบหายละ ตัวสตาร์ทมือ <laughs> จะเป็นตัว M นะครับผมนี่สตาร์ทมือจะเป็นรหัส สามสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เค อี อี ที เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผมนี่ส่วนสตาร์ทมือแล้วก็จะสกรีนไว้ตรงนี้ครับนี่สตาร์ทมือ Smile M นะครับผมนี่เห็นไหม Smile M เนื้องานก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ชุดสายไฟชุดใหญ่ทั้งชุดทั้งคันเลยนะครับผมสำหรับสายปั้นสายเปลี่ยนไฟนะครับ <laughs> ไม่ใช่สายเปลี่ยนไฟดิอ่าสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนชุดสายไฟพูดผิดโทษทีครับ นี่ ซื้อไปจบเลยจ้า เป็นไงครับ เนื้องานดูอีกครั้งนะโอ้สวยสวยสวยพี่น้องแมว สวยสวยนี่ ต่อไปจะเป็นตัวสตาร์ทเท้านะครับผมนี่ จะเป็นสมัยเฉยๆนะครับ สามสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เค อี ที เก้าร้อยนี่ครับสมัยก็จะสกินอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ เนื้องานก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ นี่เป็นไงครับ ปกติชุดนี้ขายอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะเจ็ดร้อยกว่าบาทนะ งานตัวนี้อ่ะ เห็นไหม แต่ถ้าชมคลิปนี้ก็ขายให้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่สวยๆเลย เป็นไงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ